<laughs> อะไรพูดสิ
เขาดูแบบน่า
<laughs> อะไรพูดสิ
ก็ตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะสนิทค่ะ
มันมันพัฒนาไปเอง
แล้วก็เหมือนมีมีมันมีบางช่วงเขาดูน่าสงสาร
มีบางช่วงเขาดูน่าสงสาร
อะไรยังไง อะคะ
เพราะว่า มันเป็นช่วงนี่ไงเรื่องครอบครัวป่ะเออ
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน